เช็คพลังงานของคุณก่อน พลังงานของคุณในวันนี้เป็นอย่างไร ชั่วโมงเนี้ย ตอนเนี้ย วินาทีเนี้ย วินาทีเนี้ย พลังงานของคุณเป็นเช่นเช่นไรเนาะ โอ้โห พลังงานของคุณนะ ตอนนี้นะ โอ้ Chariot ขึ้นนะคุณ อ่ะ ยังไม่ได้เห็นไพ่ Chariot ขึ้นนะ Chari โอ้ขอโทษไป Chariot ขึ้นนะ Chariot ก็คือ The Chariot ก็คือไพ่ใบที่เจ็ดนะคะ นะคะ ไพ่ใบที่เจ็ดก็คือ ตัวคุณเองเนี่ยมีพลังงานรับ รู้อะไรได้เยอะมากนะคะ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นพลังงานเข้มแข็งมาก หรือ Chariot ก็คือคนเข้มแข็ง คนที่ทำอยู่ในแวดวง production ต่างๆ ทหาร ตำรวจ หรือในหน้าจอทีวีนะคะ ติดต่อประสานงานพบปะคนเยอะ ช่วงนี้คุณจะพบปะคนเยอะนิดหน่อย ซึ่งคุณจะดึงพลังงานของคุณที่มีอยู่เนี่ยออกมา อาจจะเจอคนที่พลังงานลบบ้างกระทบคุณ แต่อันนั้นอะมันไม่ได้เป็นปัญหาหรืออุปสรรคกับตัวคุณเลยนะ ไม่ได้เป็นปัญหาหรืออุปสรรคกับตัวคุณเลย เพราะคุณเป็น Chariot เนี่ย คุณเหมือนนักรบนะ นักรบตนเนี้ย คนเนี้ยอาจจะเป็นทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ได้ในตัวคุณที่เข้ามาดูนะคะ ก็จะมีบริวารก็คือ สิงห์หรือราชสีห์ไหม <laughs> นะคะ ทั้งดำทั้งขาว มันมีทั้งคนบู๊ คนหมุน คนเก่งและคนฉลาดรองรับหรือ support คุณอยู่นะคะ คุณใช้สมองอะหรือสติในการทำงานหรือก็ control เขาได้อยู่นะคะ ลูกน้องบริวารของคุณเนี่ยจงรักภักดีกับคุณนะในช่วงนี้นะคะ พูดอะไรก็เชื่อหมด แล้วก็ทำงานตามที่คุณสั่งสำเร็จหรือตัวคุณเองน่ะ คุณมีพลังงานที่จะโดดเด่นแล้วก็ช่วยเหลือคนได้เยอะแล้วก็องค์กรของคุณนะคะ คุณมีเรื่องเครียดไหม ก็มีแหละแต่คุณคุณเป็น Chariot อ่ะ คุณเป็นเหมือนนักรบอ่ะ คุณก็จะไม่ก็ไม่ก็ไม่ท้ออ่ะ คุณมีคุณเป็นคนที่อารมณ์ช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่สองบุคลิกเหมือนกัน ทั้งอารมณ์ดี ทั้งใจเย็น ทั้งไม่เย็น อะไรอย่างเงี้ย มัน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 ก็อยู่ในรูปแบบแบบนี้เนาะ แต่คุณจะใช้สติมากกว่าคนอื่นค่อนข้างเยอะมาก อ่ะ รวมๆแล้วเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีนะคะ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดี เป็นพลังงานที่มันสามารถที่จะทำอะไรแล้วก็ประสบผลความสำเร็จนี่ไง คุณมีความรัก แล้วก็ทางด้านเรื่องเอ่อเกี่ยวกับสังคมรอบข้าง สภาวะครอบครัวของคุณเนี่ย มันเหมือนแบบพลังงานของคุณอ่ะ มันได้ตอบกลับไป มันทำให้คนในบ้านหรือใครก็ตามอะไรที่อยู่ใกล้คุณตอนนี้มันไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ เพื่อเพราะว่าคุณได้ผ่านความเครียดมาเยอะแล้ว แล้วคุณก็ไม่อยากจะมาเครียด เพราะคุณเป็นคนตรงอะนะคะ เนี่ยตัวคุณคุณตรงมาก ประกบกันก็คือคุณเป็นคนตรง พูดจาโผงผางเหมือนกัน หรือก็เป็นคนตรง แต่เป็นคนที่เบื้องหลังหรืออะไรเงี้ย คุณก็อาจจะเป็นคนแบบ อ่อนโยนกับคนรอบข้างหรือคนรักของคุณนะนี่ไง อ่อนโยนกับลูกน้องอ่อนอ่อนโยนกับเจ้านายอ่อนโยนกับพ่อแม่บุตรบริวารของคุณนะคะ อันนี้นะ เป็นพลังงานของคุณนะคะ พลังงานก็เปรียบเหมือนเจ้าชะตาก็คือการดูดวงนี่แหละ <laughs> นะคะ คุณอาจจะมีช่วงที่มันใจร้อนบ้าง แต่คุณใช้สติในช่วงนี้ในการ ดำเนินชีวิตหรือทำอะไรก็ตามให้มันประสบความสำเร็จนะคะ คุณก็จะไม่ค่อยได้รับผลกระทบอะไรหรอกนอกจาก คืองานมันได้รับผลกระทบแหละช่วงนี้แต่คุณใช้สติแล้วมันก็จะผ่านไปได้นะคะ ส่วนใหญ่เรื่องการเงินก็จะมีคนเข้ามาช่วยคุณนะ คุณแบบเหมือนแบบเหมือนแบบคุณจะ ไม่ไหวเกี่ยวกับทางด้านเรื่องการเงิน แต่เรื่องแต่ก็จะมีคนเข้ามาช่วยอาจจะเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงท่านนี้นะคะ อาจมาช่วยคุณก็ได้นะคะ หรือผู้ชายท่านนี้มาช่วยคุณเนาะ คุณจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องอะไรมากนอกจากแบบเรื่องความรักหรอก คุณแก้ไขปัญหาได้เยอะนะคะ คุณ คุณแก้ไขปัญหาได้เยอะมากในทุกเรื่องเป็นผู้นำคนอื่นได้อะไรเงี้ย แต่เรื่องความรักคุณไม่ค่อยไหวอะ่ะ คุณเหมือนแบบคุณจุดอ่อนของคุณก็คือความรักเลยนะ ความรักของคุณนะจุดอ่อนของคุณคือความรักนะ และคนที่คุณกำลังดูให้เขานี่แหละ นะคะ นะคะ คนที่คุณกำลังพูดถึงอาจารย์พูดถึงนี่แหละ หรือคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ตอนเนี้ย คุณกลับ คิดย้อนกับว่าเขาอะคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ เขาคิดถึงคุณบ้างไหม เขาคนนั้นเป็นใครอะจากไพ่ใบนี้นะ จากไพ่ใบนี้ King of Cup ก็คือเป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิงที่อยู่ต่างแดน ต่างประเทศ ต่างจังหวัด แดนไกล ไกลจากคุณ หรืออาจจะทำงานร่วมในองค์กรเดียวกัน แต่ยังไม่ได้เป็นแฟนกัน อาจจะคลิกกัน spark กัน หรือเป็นแฟนกันแล้วมีเรื่องที่หมางใจกัน ผิดใจกันอยู่ ตอนนี้นะ มันอาจจะไม่ได้เคลียร์ แล้วตอนนี้วินาทีนี้เลยอ่ะ คุณกำลังคิดว่า เอ๊ะ เขาทำอะไรอยู่ แล้วเขาแบบคิดถึงเราบ้างไหม เราคิดถึงเขานะ แล้วเขาคิดถึงเราบ้างไหม อ่ะ คนนี้นะ คนเนี้ย มันเป็น แรงบันดาลใจคุณเลยนะ คนคนนี้เป็นพลังงานอีกพลังงานหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าในทุกๆวันน่ะสามารถทำให้คุณยิ้มได้ แล้วก็ในทุกๆวันทำ <laughs> ทำให้คุณแบบร้องไห้ได้ เพราะคนคนนี้นะ จับพลังงานเขาแล้วเขาเป็นคนตรงๆนะคะ จากไพ่ใบนี้เขาเป็นคนตรงๆ เหมือนกันเลย คุณตรงเขาตรงบางทีพูดอะไรกลับมาหากันเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ช่วงนี้นะ แรกๆอ่ะมันไม่เป็นไรค่ะ แต่พอช่วงนี้มันเหมือนแบบคุณบอบบางเนาะ คุณก็อยากจะให้เขาโอ๋อยากให้เขากอด อยากให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นมดตัวเล็กๆอ่ะ อยากให้เขาใส่ใจคุณมากกว่านี้ แล้วเขาก็เป็นคนตรงเกินไป จริงๆเขาเป็นคนตรงนะ เป็นคนละเอียดอ่อนมากนะ เป็นคนใส่ใจทุกๆอย่างในตัวคุณนะ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนตรงที่พูดจาหวานไม่เป็นนะคะ อาจจะแค่ยิ้มในมุมปาก เวลาคุณบอกอะไรแล้วเขาก็ อาจจะไม่ได้ตอบรับเออ คู่บางคู่หรือใครบางคนนะคะ ที่คุณกำลังเปรียบเทียบอยู่เนี่ย อย่าง คู่แฟนคุณ เออเพื่อนคุณหรือใครก็ตามที่คุณรู้จักเนี่ยเขาหวานหวาน เขากอดกันเขาหอมกันเขาแบบส่ง ไลน์ส่งอะไรกันส่งข้อความถึงกันแต่คู่คุณเนี่ยเวลาเจอกันปุ๊บหรือคุยกันปุ๊บเนี่ยไม่ spark อะมันเหมือนแบบพูดจาโผงผางใส่กันในช่วงนี้หรืออาจจะมีอารมณ์ที่มันแบบนอยๆกันในเรื่องเดิมๆในพฤติกรรมในสิ่งที่เขากำลังทำหรือตัวคุณกำลังทำเขาก็กำลังนอยคุณแต่อาจจะไม่ได้เปิดใจคุยกันนะคะถ้าเคลียร์ได้ก็รีบเคลียร์เหอะเนาะช่วงนี้นะคนคนนี้นะคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก บอกเลยว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากมีออร่ามีเสน่ห์ นะคะผิวขาวผิวสองสีได้แต่ดูแววตาเขาสิอย่างโตอ่ะยิ้มมุมปาก นะคะยิ้มมุมปากมี รูปร่างมีนิ้วเรียวยาวมีอาจจะมีลักยิ้มก็ได้หรือหรือใส่แว่นก็ได้ค่ะเป็นคนที่คิ้วเข้ม โอ้จมูกโด่งตาโต นะคะผิวขาว นะคะแบบนี้เนาะ ไม่ไม่ไม่เจาะจงว่าเขาเป็นคนในต่างในประเทศไทยนะอาจจะเป็นคนต่างประเทศก็ได้นะคะฝรั่งผมทองก็ได้ เกาหลีก็ได้ญี่ปุ่นก็ได้นะคะหรืออยู่ในโซนนี้แหละนะคะแล้วก็เขามีความรักที่มันเต็มเปี่ยมเลยคุณชอบชอบคนเนี้ยคุณใฝ่ฝันคุณเฝ้าคุณ คุณเหมือนแบบบางคนที่เข้ามาดูอาจจะแอบชอบคนที่มีเจ้าของด้วยก็ได้นะเขาคนนี้อาจจะมีเจ้าของด้วยก็ได้นะแล้วคุณกำลังเฝ้ามองเขาอยู่อะเขาหน้าตาดีจังเลยอะผิวพรรณดีดีเนาะน่ารักเนาะกลิ่นหอมอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ยิ้มง่ายมีออร่ามากนะคะคนนี้นะ ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรจากคุณละคะมีเสน่ห์เจ้าชู้เหมือนกันกลุ่มกิ่มเหมือนกันคุณก็เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้เหมือนกันนะ <laughs> เป็นคนที่จะเจ้าชู้เหมือนกันเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเออนิดนึงอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่นี่ไงอัศวินเนาะถือดาบก็เป็นคนที่ทำงานเก่งแหละนะคะอยู่ในองค์กรใหญ่ๆทำงานติดต่อประสานงานกับคนทั้งในและต่างประเทศนะคะชอบทำงานเกี่ยวกับบูบูนิดนึงแล้วก็เดินทางบ่อยๆนิดนึงเขาคนนี้นะ นะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโรแมนติกโรแมนติกตรงแต่โรแมนติกตรงโรแมนติกเอ๊ะมันยังไงมันเหมือนแบบเขาก็เป็นคนโรแมนติกแต่เอาใจไม่ค่อยเก่ง ถ้าสมมติว่าในกรณีที่เป็นสามีภรรยากันหรือเป็นแฟนกันน่ะคุณชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้แต่เขาอาจจะตรงนิดนึงเวลาเขาพูดอะไรเนี่ยถ้าเขาไม่พูดเขาก็ไม่พูดเลยแต่ถ้าพูดทีเดียวพูดน้อยต่อยหนักอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะบางครั้งคุณก็งงว่าพูดอะไรพูดอะไรพูดอะไรมาเนี่ยอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะแล้วอืมคุณกับเขาอะคลิกกันไหมอะคลิกกันขนาดไหนความรู้สึกความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมันคลิกกันไหมอะมันเหมือนแบบ หรือมันไม่ได้คลิกเลยหรือมันคลิกกันบ้างไหมหรือมีความรู้สึกว่าเออเฮ้ยเขาใช่ของคุณไหมอะเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณไหมอะ อะนิสัยใจคอเขาเป็นยังไงโอ้จริงๆอะเขาก็เป็นคนที่แบบใช่สำหรับคุณนะเขาก็เป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแต่เขาอาจจะเป็นคนตรงและใส่ใจคุณมาก มากไม่เท่ากับที่คุณใส่ใจอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ เนี่ยเขาเป็นคนที่คลิกแบบเป็นคนที่คุณชอบมาก และเป็นคนที่คุณกำลังแบบอยากสร้างอนาคตกับเขาด้วย และส่วนตัวเขาเองอะนะคะเขาก็คลิกกับคุณนะ เขาแอบเฝ้ามองคุณดูคุณพฤติกรรมต่างๆนะคะ ของคุณ แบบแอบเฝ้ามองตั้งแต่วันแรกอะเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้พูดเยอะ แต่ถ้าพูดก็พูดตรงไปเลยอย่างเงี้ยเฝ้ามองมองเห็นว่าคุณเป็นคนค่อนข้างน่ารักจิตใจดี แล้วก็มีนิสัยที่แบบค่อนข้างที่จะโดดเด่น นะคะ โดดเด่นกว่าคนอื่นมากนะคะ คือคุณใจเย็นนะคะ คุณก็อาจจะเหมือนในช่วงคุณที่ใจเย็นก็ใจเย็นใจร้อนก็ใจร้อนแล้วคุณก็รักเด็ก รักผู้ใหญ่ รักครอบครัว รักคนรอบข้างสังคมคุณมันเป็นสังคมที่มันมันมีแต่ความสุขอะเธอเนาะเขาอาจจะไม่ได้เจอสังคมแบบสังคมเธอก็ได้นะคะ แต่อาจจะไปเจอสังคมที่มันค่อนข้างที่จะเหมือนแบบไม่ได้ของเป็นเหมือนของเธออะนะคะ แต่พอเขามาเจออย่างเงี้ยเขาก็คลิกเขาก็ชอบเขาอาจจะเจอคนที่เป๊ะปังอลังการเวอร์แบบเขามาแต่สุดท้ายชีวิตคู่เขาไปไม่ได้ คุณก็เหมือนกันอาจจะเจอแบบนั้นมา แต่คุณมาเจอคนคนคนเนี้ย คุณรู้สึกว่าเขาคือที่หนึ่งในดวงใจคุณ และคุณก็คือที่หนึ่งในดวงใจเขา ช่วงนี้คุณกับเขาเหมือนแบบความสัมพันธ์มันไม่ค่อยกระชับกันเท่าไหร่เนาะ รักกันแต่ไม่ค่อยกระชับมิตรในความสัมพันธ์ ไม่ค่อยที่จะเหมือนแบบเปิดอกคุยกันหรือคุยอะไรกัน อะไรแบบนี้มีเรื่องที่ให้ต้องเคลียร์กัน คนบางคู่บางคู่อาจจะไม่ได้ชัดเจนด้วยเหอะนะคะ ชอบกันแบบไม่ได้ชัดเจน แบบแอบชอบกันแอบคบกัน แอบแซบกันอะไรก็มีอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีนะหลายเวอร์ชั่นนะที่เข้ามาดูนะคะ แต่คุณก็พร้อมและก็ยอมค่ะ จะแซบกับเขาอะไรแบบนี้นะคะเอ่อ of Pentacles ก็คือคุณก็เป็นคนที่เขาแบบยอมเขาทุกอย่างนะให้ทุ่มเท ส่วนตัวเขาก็เห็นเล็งเห็นคุณค่าของคุณเหมือนกัน เพราะคุณเป็นคนที่เก่งฉลาดปราดเปรื่องเหมือนกับเขาเลย เส้น Infinity เลขแปดของคุณค่อนข้างเยอะคุณทำงานเก่งเก็บเงินเก่งในสายตาเขา แล้วคุณก็ค่อนข้างที่จะเหมือนชอบธรรมชาติเหมือนเขา ชอบธรรมะอะไรอย่างเงี้ย เวลาเขาพูดถึงเรื่องอะไรที่มันแบบปรัชญาเรื่องวิชาการคุณก็จะฟัง เขาได้บางทีคุณก็เหมือนแบบไม่อยากจะฟังอะไรแบบนี้ แต่คุณก็พยายามปรับตัวเข้าหาได้ เขาสัมผัสได้ในสิ่งนี้นะคะ เขาสัมผัสได้ในสิ่งนี้ อืมนะคะ ความรู้สึกในใจลึกของเขาอะตอนนี้เขาก็รู้สึกคิดถึงโหยหาอะไรอาวรณ์คุณอยู่นะ บางคู่ที่เหมือนทะเลาะกันหรือตัดจบความสัมพันธ์กันไปเนี่ยคิดถึงมากเลยนะตอนเนี้ย ความรู้สึกเขาคิดถึงนะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมาง้อคุณจังเลย เขาอยากจะลงจากเก้าอี้นี้จังเลย อยากจะลดทิฐิลดอีโก้เขาจังเลยอะเหมือนแบบอยากจะกลับเข้ามาหาคุณจังเลย อยากจะมาขอโทษหรืออยากจะมากอด อยากได้พลังงานดีๆจากคุณจังเลยอะนะคะ เพราะว่า ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะ ช่วงที่คุณอยู่กับเขาหรือคุณคุยกับเขาดีดีอะนะคะเขาคุณเอาพลังงานที่มันบวกบวกให้เขาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ คุณเหมือนเป็นแรงบันดาลใจในการทำให้เขาได้สู้ต่อหรือทำให้เขาได้มีชีวิตนะคะ เขาอาจจะเจอปัญหาช่วงบั้นบั้นปลายชีวิตของเขา เราไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะเจออะไรบ้าง แต่ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะเขา เขาเจอปัญหาเกี่ยวกับ เยอะมากมาตั้งแต่เด็ก เขาอาจจะเล่าให้คุณฟัง หรือคุณอาจจะสืบเสาะว่าเขาเคยเจอนะ ปัญหาครอบครัว พ่อแม่มีปัญหากันญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็รู้สึกสงสารและเวทนาในตัวเขา คุณรู้สึกว่า ฉันอยากจะช่วยเหลือคนคนนี้จังเลยทำไมคุณรู้สึกแบบรักเขามากได้ขนาดนี้ แล้วสิ่งที่คุณให้เขากลับไปอ่ะ คุณเชื่อไหมว่ามันมันได้ผลตอนเนี้ย เขารู้สึกแบบคุณอ่อนโยนอ่ะ คุณทำให้เขารู้สึกว่าเป็นคนใหม่ทุกๆ ครั้งที่เขาได้คุยกับคุณ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเขาเขาเขาอยู่กับคุณหรือเขาได้คุยกับคุณเขารู้สึกแบบโอ้ประทับใจจังเลย ประทับใจคนนี้คนนี้จังเลยทำไมคนนี้เขาคิดบวกจังเลยเนี่ยนะคะ คนบางคนหรือคู่บางคู่เนี่ยที่คุณกำลังคิดถึงเขาเนี่ยเขาอาจจะตัดจบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วจะด้วยเขาเป็นคนเจ้าชู้ จริงๆเขาก็เจ้าชู้แหละเขาก็มีเล่ห์เหลี่ยมเจ้าชู้เหมือนคุณเหมือนกัน หักล้างกันได้พอกันอะไรเงี้ย แต่ว่าในคุณนะอยู่ในใจใน safe zone ของเขาอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่งเขาอาจจะกลับมาหาคุณหรืออาจจะมาเจอคุณก็ได้ในเร็วๆนี้แหละนะคะ และส่วนที่คนที่เป็น เป็นคนรักกันตอนนี้อาจจะมีเรื่องที่มันแบบบาดหมางใจกัน อาจจะมีคนอื่นเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาแบบมันมันไม่มีความสุขเลยนะคะ ไม่เพียงแต่มือที่สามอาจจะเป็นปัญหาครอบครัวการเงินด้วย หรือปัญหาที่ ของตัวคุณเองด้วยที่ไม่ยอมเป็นคนตรงเขาก็ตรงอะไรอย่างเงี้ย การเข้าครอบครัวไม่ได้แต่ความรักของคุณอะคุณรักเขาเขารักคุณ นะคะ อาจารย์ก็เชื่อว่าถ้าจากไพ่หรือแรนดอมเนี้ยถ้าหันหน้าคุยกันคุณกับเขาก็อาจจะมีอะไรที่มันดีขึ้น หรืออาจจะได้ สารมิตรไมตรีสัมพันธ์ความรักที่มันเพิ่มขึ้นมากไปกว่านี้นะคะมันเหมือนเป็น อะไรที่มันเก่าๆเอาเอาไปอะไรแบบเนี้ยก็ต้องทิ้งมันกันไปบ้าง ส่วนในในคุณกับเขานะเพราะว่าต่างคนต่างมีทิฐิในสมองเขาตอนนี้เขาคิดถึงคุณนะเขาวนเวียนนะเขาแอบไปส่องคุณด้วยนะ เออเขาแอบไปส่องคุณด้วยนะ ว่าคุณทำอะไรแต่งหน้าทำผมอะไรมีแอบแบบ หมั่นไส้หมั่นไส้บ้างเล็กน้อยที่แบบเหมือนแบบคุณไปโพสไปเฟซไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาไปส่องอ่ะอาจจะใช้ account อื่นไปส่องก็ได้เนาะ คือเขาเห็นคุณตลอดแหละ แต่คุณอาจจะไม่ได้เห็นเขาเขาอาจจะบล็อกคุณไปก็ได้ คุณอาจจะบล็อกเขาอยู่พอเขาบล็อกคุณคุณก็บล็อกเขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณมีการวางแผนในการใช้ชีวิตร่วมกันนะ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณมีการวางแผนในการใช้ชีวิตร่วมกันสร้างครอบครัว มีลูกทั้งหญิงชาย มีบ้าน มีรถ มีอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่เลย แต่ช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะเหมือนว่าห่างกันหรืออยู่ระยะทางไกลกันนิดนึง และเขาก็กำลังนั่งมองนะคะ รูปเก่าๆ อะไรที่มันเก่าๆอ่ะ เกี่ยวกับตัวคุณนะคะ แล้วเขาก็กำลังคิดว่าถ้าในกรณีที่คุณกับเขากำลังทะเลาะกันเนี่ย แน่นอนค่ะ วันนี้คุณอาจจะได้ รับ รับข้อความ message จากไลน์ จาก Facebook หรือโทรมาหาเลย หรือใช้อาจใช้เบอร์อื่นนะคะ ติดต่อคุณ มันเป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ นะคะ ขยายจาก King อ่า Queen Of Cup เนี่ยก็คือความรักที่เขาปรารถนาหรือโหยหาเขาหาคุณนะคะเขาอาจจะทำให้คุณแบบทิ้งคุณไปทิ้งลูกไปทิ้งความรักที่คุณดีๆมอบดีๆให้จนคุณตอนนี้คุณแบบฉันได้แล้วแต่ว่าเขากำลังเขาก็ กำลังเล็ง เล็งเหมือนเล็งเป้าหมายอะเล็งธนูเล็งคันศรเล็งความรักมาที่คุณอีกครั้งหนึ่งกับลูกเนาะโฟกัสมาแต่คุณก็เหมือนแบบคุณทำใจได้แล้วไหมในกรณีคู่ที่บางคนที่เขาไปมีคนอื่นหรือว่าอะไรเงี้ยคุณก็ทำใจได้แล้วแหละนะคะคุณเชื่อว่าคุณยังรักเขาอยู่แต่คุณก็ทำใจ ไว้แล้วว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดสำหรับตัวคุณ รักก็รักไม่รักก็ไม่เป็นไรคุณโฟกัสที่ลูกโฟกัสที่พ่อแม่คุณแล้วแล้วก็โฟกัสที่งานคุณอยากมีธุรกิจการงานที่ดีตอนนี้นะคะในใจเขา อืมความรู้สึกของเขาอ่ะมันก็ครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลาแหละโหยหาคิดถึง ห่วงใย ปรารถนาดีที่จะมาหาคุณหรือว่าอะไรก็ตามก็กลัวมีความทั้งกลัวก็กล้าเหมือนกันเอายังไงดีว่าถ้าจะเขามาหาเขาเนี่ยเขาจะด่าไหมเขาจะว่าไหมหรือเขาจะมีคำพูดที่มันไม่ดีไหมเพราะคุณเป็นคนปากแซบเหมือนกัน ก็มีความกลัวนิดนึงหรือว่าคุณจะฟอร์มจัดไหมเพราะเขาก็ทำคุณเจ็บเหมือนกันคนบางคนเนี่ยหรือใครบางคนของคุณเนี่ยทิ้งคุณไปเลยในขณะที่เขากำลังกับคุณเนี่ยคุยกันอยู่ตัดความสัมพันธ์หรือตัดจบกันไปเลย แต่คุณก็ยังรอเขาหรือเขาไปเลือกอีกคนหนึ่งคุณก็ให้โอกาสเขาแต่คุณอาจจะไม่ได้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะเพราะคุณก็มีกำแพงของคุณไว้ตั้งไว้เหมือนกำแพงเมืองจีนอะตอนนี้คุณตั้งไว้เลยคุณไม่เอาใครอะคุณไม่อยากมีใครเข้ามาในชีวิตคุณเพราะคุณตัวคุณอยากจะสบายก่อนอยากจะมีธุรกิจอยากมีการงานอยากมีอะไรที่มันดีๆก่อนก่อนที่คุณจะไปไปอยู่กับใครตอนนี้เพราะคุณอะกับเขาอาจจะตั้งเป้าหมายหรือวาดความหวังอะไรกันไว้แล้วเนาะตอนนี้นะ คิดถึงอะคิดถึงทั้งคุณและเขาเอาจริงๆอะตรงๆอะทั้งคุณและเขาต่าง ต่างรอวันกลับมาหากันหรือกลับมาดีกันมาคุยกันต่างคนต่างเฝ้ารอแต่แค่มีทิฐิ ตัวเขาอะมีทิฐิเยอะอยากให้คุณทักไปก่อนแต่ตัวคุณอะมีความเจ็บปวดที่เขากระทำไว้ให้ มันแสนจะลำบากมันแสนจะสาหัสที่คุณแบบไม่อยากที่จะให้โอกาสเขาแล้วแต่คุณก็ยังรักเขาอยู่นะครับแล้วก็พร้อมที่ กลับมาอาจจะคุณคุณคุณก็อาจจะคิดว่าเออเป็นเพื่อนกันก็ได้แต่เขาคุณก็พร้อมที่จะแบบมีอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบดีๆให้เขาแล้วเขาก็พร้อมที่จะปรับตัวปรับใจเขาหาคุณเหมือนกันรักเขาเนาะรอเขาอยู่เฝ้ามองอาจจะแอบส่องบ้างเขาก็อาจจะแอบส่องคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืมความรักของคุณกับเขาอะ มันเหมือนแบบถ้าช่วงนี้กลับมากันอีกครั้งมันก็จะ happy แหละนะคะมันก็จะ happy นะบอกไว้ก่อนนะคะ random นี้อาจจะตรงใจใครหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะจงใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะแล้วก็บอกก่อนบอกอีกนะอาจารย์ไม่ได้อ่านตามใบโพยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะอาจารย์อ่านจากไพ่พลังงานไพ่นะคะยิปซีนะคะอาจารย์ไม่ได้ใช้ไพ่หลายสำรับนะใช้แค่สำรับเดียวในการอ่านเช็คพลังงานของคุณแล้วก็พลังงานเขาแล้วก็ความรักนะคะฉะนั้น แน่นอนเน้นวิจารณญาณในการรับชมค่ะนะคะ โอเคค่ะนะคะ Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune ก็คือความคิดถึงความห่วงหาความกลับมาความเริ่มต้นใหม่หรือการที่จะมาเป็นครอบครัวกันอย่างเงี้ย ทุกอย่างอะค่ะมันต้องใช้เวลาดินน้ำลมไฟมาประกบมันเหมือนวงกลมอะโลกอะมันจะหมุนรอบตัวเองถ้าเมื่อไหร่ที่มันถึงจุดสำคัญหรือจุดที่มันเป็นเหมือนพีคของชีวิตคุณกับเขาจะได้เจอกันและเร็วๆนี้คุณกับเขาจะได้เจอกันนะคะเขาอาจจะอยู่ต่างประเทศเขากำลังเตรียมพร้อมวางแผนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้คุณแบบเซอร์ไพรส์คุณนะคะเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงคุณมากนะคะตากจับ ตามไพ่ที่กำลังอ่านนี้เขาคิดถึงคุณมากเขาร้องไห้เขาเจ็บปวดหัวใจเขารู้สึกทรมานใจที่ไม่ได้เจอคุณนะคะแต่เขาก็อาจจะเป็นคนที่ฟอร์มเยอะอีโก้เยอะลดดีกรีลดอะไรของตัวเองไม่ได้มันก็เป็นเรื่อง เรื่องเรื่องเรื่องปกติของเขาอยู่แล้วนะคะเขาก็อาจจะเหมือนแบบอาจจะไปทดลองใช้ชีวิตไปท่องท่องโลกกว้างทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเกาะคุ้มครองเมื่อไม่มีคุณแต่เปล่าเลยนะคะกลับมันทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดใจแล้วก็คิดถึงคุณมากขึ้นคิดถึงคุณมากขึ้นคิดถึงทุกเวลาและทุกวินาทีด้วยตอนนี้ นะคะเรื่องบางเรื่อง หรืออะไรก็ตามที่เขาเจออยู่ตอนนี้มันทำให้เขารู้สึกว่าไม่มีใครเลยที่จะอยู่ข้างเขา ไม่มีใครเลย ที่ผ่านมาการที่ไม่มีใครเลยก็ยังมีคุณแต่ตอนนี้เขาไม่มีใครเลยจริงๆเพราะเขาได้ทิ้งคุณไปและทอดทิ้ง ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณร้องไห้และทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่มีคุณค่าในตัวเองทะเลาะกันช่วงนี้นะในช่วงคนที่เป็นแฟนกันทะเลาะกันช่วงนี้ ก็ดูแล้วเขาก็จะกลับมาหาคุณละค่ะ นะคะเขาจะกลับมาหาคุณเพราะเขาคิดถึงคุณเขาไม่เขา เขาอยู่กับใครไม่ได้ไหมคนคนนี้เป็นคนที่อยู่กับใครไม่ได้เพราะเขาเป็นคนเจ้าอารมณ์เป็นคนตรงเจ้าอารมณ์พูดจาบางคนก็พูดจาไม่ดีเลยนะคะมันเป็นไพ่แบบ B กับ J เนาะก็คือทั้งดำทั้งขาวเป็นคนที่คนเดี๋ยวพูดดีเดี๋ยวพูดร้ายเป็นคนที่ control และควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้หน้าแต่ดีดีแต่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ปากจัดนะคะพูดตรงปากจัดแซ่บมากอย่าได้มีใครทะเลาะกับเขานะคนคนนี้เขา ถ้าทะเลาะด้วยเนี่ยมันเหมือนมาหูชานะเขาก็เป็นคนตรงนะแต่คุณก็รับได้ในทุกๆเรื่องที่เป็นตัวเขานะคะเออเป็นตัวเขาเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณรักเขาคุณไม่ยอมปล่อยให้เขา เผชิญปัญหาหรอกแต่ตัวเขาเองนั่นแหละที่เลือกผิดเดินทางผิดหรือทำอะไรที่มันผิดผิด และตอนนี้เขาคิดถึงคุณสุดหัวใจ นะคะเขาคิดถึงคุณสุดหัวใจเขากำลังจะทำทุกวิถีทางที่ให้ให้กลับมาหาคุณในแรนดอมนี้นะอาจารย์ก็คิดว่าคนที่เข้ามาดูนะฉันชนะอีกแล้วจ้ะ จาก random ที่แล้วก็ชนะแล้ว random นี้ยังชนะอีกยิ้มแหละ บอกแล้วไม่เชื่อเป็นไงล่ะ ดื้อนักอะไรเงี้ย คุณก็คือคือคุณปล่อย survey เลยอะมันเหมือนแบบเอออยากทำอะไรก็ทำไปนะคะ แล้ววันนั้นคุณกำลังที่จะเหมือนแบบ ฉันจะนั่งเฝ้ามองเธอ แล้วฉันก็จะกำลังจะยิ้มตาม ในผลกระทำหรือผลกรรมที่เธอได้รับอะไรแบบนี้ค่ะ คุณไม่อาฆาตแค้นหรอกแต่คุณได้บอกไปแล้ว คุณตาสว่าง คุณหูตาสว่างแล้วช่วงนี้คุณ happy คุณมีความสุขมาก คุณกำลังมีแผนที่จะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับ Product เครื่องสำอางของกินของใช้ก็ได้นะคะ เนี่ยคุณจะได้รับทรัพย์และคุณจะได้รับเงินนะ โอ้จริงๆนะคะ เพราะพลังงานคุณเยอะมาก คุณแบบอยากมีเงิน อยากมีงาน อยากมีอะไรที่มันเยอะๆมากกว่านี้แล้ว คุณแบบเหมือนเสียเวลาไปกับเรื่องความรักค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ เขาคิดถึงคุณมากไหมคิดถึงคุณมากเลย แล้วก็ความรู้สึกของคุณแล้วเขาก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยจ้ะ <laughs> โอเคเนาะอาจารย์ก็หวังว่าแรนดอมนี้นะคะ จะทำให้ทุกคนยิ้มได้นะคะ การที่เราจะรักใครสักคนน่ะ มันไม่จำเป็นหรอกค่ะว่าเขาจะมีเงินเยอะหรือว่าไม่มีเงินเยอะ มันอยู่ที่การคิดการชอบ แล้วก็นิสัยใจคอที่จะมาอยู่ด้วยกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งมันขึ้นอยู่กับบุญสัมพันธ์และกรรมร่วมกันมา ถ้าเชื่อเรื่องอดีตชาตินะคะ ความรักก่อนที่เราจะรักใครหรือเราจะ ส่งต่อความรักให้ใคร เราต้องดูพลังงานเราด้วยว่าตอนนี้พลังงานเราถดถอยไหม เรามี energy ที่ดีไหม หรือเราจะรอใครสักคนที่กำลังทำทำให้เราเสียใจตอนนี้ เราต้องกลับมาย้อนดูว่าการที่เรารอรอได้แต่เราก็อย่ารอนาน เราอย่าทำให้รู้สึกว่าความรักที่เรามีให้เขาแล้วเขาไม่เห็นคุณค่า มันทำให้มันสูญเปล่าและเสียเวลามากนะคะ อาจารย์ก็หวังว่ามีหลาย ๆ คนที่กำลังยิ้ม นะคะ แล้วก็กำลังท้อแท้จิตใจ ขอให้ random นี้เป็น random ที่เยียวยาจิตใจนะคะ แล้วก็ทำให้คุณยิ้มได้มีพลังงาน พลังงานกาย พลังงานใจนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ และอาจารย์ก็สัญญาว่าอาจารย์จะทำ random ดีๆ คลิปที่มีสาระสาระทางด้านเรื่องความรักนะคะ แล้วก็ทุกๆอย่างเลยนะคะ ที่มีประโยชน์กับตัวคุณเอง แล้วก็ ทำให้คุณรู้สึกว่ามาดูแล้วแล้วคุณก็ ไม่เปล่าประโยชน์อะไรเลยนะคะนะคะ เดี๋ยว ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะวันนี้ให้ยิ้มแล้วก็เดินก้าวต่อนะคะ บ๊ายบายค่ะ